สวัสดีครับ อยู่กับผมคือเก่า อยู่ฟาร์มกุ้งครับมื้อนี้ กำลังผสมอาหารครับ สิพาไปเบิ่งมันตัวใหญ่ส่ำใด เอาใส่ให้แน่นี่ นี่ครับ กำลังผสมอาหารนี่ครับ
สิอยู่ว่า
ฮะ
มันรอด เดี๋ยวหาแนวห้องก่อน
นี่ครับ นี่ละ บางช่วงนั้นที่ว่าเฮ็ดหมักนี่ครับ นี่หมักผลไม้ให้เพิ่นนี่ครับ ผสมกับอาหารนี่ครับ นี่ ขอสิพาไปเบิ่ง นี่ครับ กำลังสิพาไปล่อครับ ว่าตัวใหญ่ส่ำใดแล้วครับ นี่ครับ มาครับ มา เมิดมื้อเพิ่นยังครับ อยู่กับฟาร์มกุ้งกับไฮ่กับนานี่แหละครับ ได้เวลาให้อาหารแล้วครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ ผมจะพามาเบิ่ง หลังจากที่เฮ็ดหมักมันขึ้น มันตัวใหญ่ส่ำใดแล้ว นี่ครับ กำลังหก ผักบุ้งกำลังหลาย นี่ครับ นี่ มาเบิ่ง เว้ย บ่ลงเด้อนี่
ลงไปอีก
มันติดอันนี้ไหม
นั่นเอากล้องนั่น
ทำว่ามันติดอันนี้ไหม มันลอยไหม
เออ เดี๋ยวมันลง เดี๋ยวมันลง
นี่
ผมลงที่ล่ะ นั่นแล้ว
นี่ครับ วิ่งมาสิลงเนาะบาดนี้
ผมไว้
นี่นะครับ ทาก่อน นี่ ว่ามันสิตัวใหญ่ปานใด หลายเดือนผ่านไป นี่ครับ
ไฟจะจ้าจะจ้าซะก่อน
นี่ครับ ใกล้สิได้จับขายแล้วบ่ เดี๋ยวผมมาเบิ่ง รอแป๊บเด้อครับ ถ้ามันเข้าก่อน โดนเติบครับ นายเขาแล้วครับ ใส่หรอ
นี่วะ
บ่เห็น
มันบ่เขา
จึงมันตำอะไรอยู่หั่นนี่ จึงมันตำอันนี้ตึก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  โอ้ยแล้วล่ะ
มันบ่เขาอันนี้มึง นั่นล่ะว่างไว้จั่งซั้นล่ะคมกดให้มันลงเดี๋ยวมันเข้าเอง
มันก็ดนอยู่ครับนี่ โอ้กำลังหกขึ้น นี่ครับ ผักบุ้งกำลังแตกออกครับ โอ้ตำตึกตักตึกตักอยู่ครับ เบิ้งครับเบิ้งมา โอ้ยบ่เข้า นี่ครับตัวใหญ่แล้วครับนี่ นี่ครับ
เดี๋ยว
เบิ้งครับเบิ้งเบิ้ง
เดี๋ยวลองไปเบิ่งก่อน
นี่ครับโอ้
ตัวไหนตัวไหน
ตัวใหญ่แล้วครับ เอ้า มาครับมาเบิ่งอีกบ่ออีกบ่อหนึ่งครับ นี่
ตัวใหญ่แล้ว
ตัวใหญ่บ่ลูก
ตัวใหญ่อยู่
บื้อ ครับ โอ้นี่ครับ สูสีกันแล้วครับนี่ นี่มีกล้ามตัวนี้ออกกล้ามแล้วครับ นี่ครับอีกบ่กี่เดือนก็สิได้ขายแล้วครับ
ด้วย
นี่ครับ ตัวใหญ่แล้วครับ
ยาเฮ็ดยาเฮ็ดยาเฮ็ด
อีก 2-3 เดือนก็ได้ขายแล้วครับนี่ นี่ครับ
เกือบเท่านิ้วมือแล้ว
ใกล้แล้วครับ
เอาไหม
อีกบ่โดนสิได้ขายครับนี่บ่อนี่ หลังหน้าฝนน่ะ จะได้ขาย นี่ครับ อยู่คือเก่าครับอยู่ฟาร์ม นี่ครับ ไปลูกไปย่าง เออถือก็บ่ขึ้นดอกปูถือแล้ว ใส่ใส่ โอ้ยบ่มีครับ บ่มีเลยครับ <laughs> บ่ได้ครับ ไปย่าง นี่ครับนี่ ตัวนี้ตัวใหญ่เลยครับบานนี้ นี่ครับ เบิ่งใกล้ๆครับ ออกกล้ามแล้วครับนี่ นี่มันได้กินจุลินทรีย์ผลไม้นี่ครับกำลังเริ่มเขียวเอ้ยตัวใหญ่แล้วครับนี่